อ่าครับสวัสดีครับก็วันนี้เรามาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ ศาลแขวงนนทบุรี นะครับมาในคดีของพี่ อำพลบัวสอนนะครับมาสืบพยานนะครับกรณีจากใบสั่งจากกล้องวงจรปิดของสถานีภูธร บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ก็ความคืบหน้าคือยังไงก็บอกเลยแล้วกัน
สวัสดีครับเพื่อนครับ อ่าตอนนี้ก็นัดสืบกันเรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ศาลนัดฟังคำพิพากษาอีกทีหนึ่งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาครับ ปีนี้ครับปีนี้ยืนยันปีนี้ ก็คืออีกสามวันคดีหมดอายุ ก็ เส้นยาแดงผ่าแปดครับ ดูดูบรรยากาศการพิพากษาวันนี้แล้วสบายใจได้ครับ ยังไงก็คุ้ม
ยังไงก็คุ้ม ครับผมก็โอเคครับก็ไม่มีอะไรดูดูแล้วก็ตามแล้วแต่แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะครับอันนี้เป็นคดีแรกนะครับที่เราเอาใบใบสั่งจากกล้องเนี่ยมามาทำนะครับมามาปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็มาสู้คดีนะครับเพื่อจะให้ให้เป็นเหมือนบรรทัดฐานอีกบรรทัดฐานหนึ่งนะครับในกรณีที่เอ่อเป็นใบสั่งจากกล้องกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับซึ่งบางทีที่เราเห็นกันเยอะเลยคือภาพแซงทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆแล้วเคสนี้ถ้าเกิดว่าทางสถานีภูธร บางบัวทองเนี่ย ยกเลิกก็คงไม่เราก็คงไม่ไม่ไม่มาสู้คดีนะครับก็คงจะจบไปแต่พอดีเนี่ยคือว่าเขาไม่ได้ยอมไม่ยกเลิกเราก็เลยต้องมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องนะครับแล้วเป็นมาตรฐานมาตรฐานหนึ่งด้วยว่า ถึงแม้ขนาดเป็นภาพถ่ายเราก็ยังจะมาสู้นะครับนะครับอันนี้ก็ดูแล้วกันครับไม่มีใครมากนะครับมีพี่พรนะครับพรคนดำแล้วก็มี พี่ชัยพี่ชัยยังไม่กลับจากปัตตานีเลยนะครับ ยังไม่กลับปัตตานีครับนะครับ
ยังไม่กลับครับยังไม่กลับวันนี้ต้องมาให้กำลังใจกันหน่อย
นะครับมากันอีก
ครับครับ
น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
หลายคนอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวดูครับ
น้องใหม่
ใหม่อยู่นี่ครับใหม่อยู่นี่
น้องใหม่
นี่
เอาใหม่อยู่นี่
ความใหม่ครับนี่ครับ เอาพี่ครับโอ้โหกินข้าวกันเลย
นี่แหละครับความสามัคคี
พี่จิตรครับพี่จิตรนี่มาจากนครพี่จิตรมาจากนครปฐมนะ
อ่าพุทธมณฑลสายสี่ครับ
ครับ อ่าพี่จิตรนี่มาจากนครปฐมนะครับเนี่ยพี่คนเนี้ยแกเคยมีเคสที่ตอนนั้นไปทางหลวงเอ่อเราไปด้วยกันตอนนั้นทางหลวงที่ที่
นครผมเหมือนกัน
ที่นครปฐมนะอ่าครับพี่นี่ก็ด้วยนะครับเราไปที่นครปฐมนะครับนี่วันนี้ก็มานะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวนะครับ คืบหน้าต่ออะไรยังไงเนี่ย ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็คือวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเป็นศาลนัดฟังคำพิพากษาเดี๋ยวถ้าได้เรื่องยังไงแล้วคงจะ จะแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
น่าน่าจะเป็นข้าวดี
ครับนะเดี๋ยวเราก็ไม่รู้แล้วกันอย่าไปพูดไปว่าหน้าข่าวดีไม่ก็คืนนี้อยู่ที่ดุลพินิจของศาลแล้วหลักฐานเราก็มาให้ดูแล้วนะมีกล้องของเราด้วยมีอะไรด้วยนะครับยังไงก็นี่คือบรรทัดฐานอีกบรรทัดฐานหนึ่งนะครับก็คือภาพถ่ายครับเป็นภาพถ่ายที่จากไปรษณีย์ส่งมานะครับแล้วก็เอามาต่อสู้นะครับผมยังไงขอบคุณอีกครั้งนะครับผมครับจากกลุ่มเสือหากินในป่าหมากินข้างถนนครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่ได้คุณยัง ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับพี่ จิตรครับ
อ่าสวัสดีครับ ขอบคุณคุณคนครับ สมาชิกทุกคน
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ